ปลายปี 2556 อดีตอธิบดีกรมสรรพากรถูกกล่าวหาทุจริตการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการโดยมิชอบ นายณัฐภพ ตุลยกุลโรจน์ ผอ.สำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจ 1 ปปช.เล่าย้อนเรื่องราวให้ฟังว่าเมื่อปปช.เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก็พบความผิดปกติหลายอย่าง ตั้งแต่การไม่ตรวจสอบว่าผู้ประกอบการได้ประกอบธุรกิจและมีการส่งออกเศษเหล็กตามที่กล่าวอ้างหรือไม่เพราะหากไม่เข้าเงื่อนไขนี้จะไม่ได้รับการคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เมื่อเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบแทนที่จะสั่งให้ระงับแต่กลับสั่งให้อนุมัติคืนภาษีมูลค่า 3,000 ถึง 4,000 ล้านบาทเพื่อแลกกับสินบนก็นำไปซื้อทองคำมูลค่ากว่า 600 ล้านบาทแปรสภาพเพื่อให้ยากต่อการติดตาม
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะไปดำเนินการแล้วก็ผู้มีอำนาจโดยเฉพาะท่านอธิบดีเนี่ยได้สั่งการให้ยุติการดำเนินการตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวเนี่ยแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการอนุมัติให้คืนภาษีเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องของการดำเนินการหรือการปฏิบัติหน้าที่ที่ผิดปกติจากหลักเกณฑ์ขั้นตอนที่กำหนดไว้นะครับซึ่งทุกหน่วยงานก็จะมีระเบียบขั้นตอนตรงนี้มันก็เป็นข้อพิรุธแล้วว่ามีผลอะไรถึงไม่ดำเนินการอย่างนี้นะครับฉะนั้นเมื่อปรากฏว่าเมื่อไปตรวจสอบ จึงพบว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการส่งออกตามที่ขอคืนภาษีจริงนะครับโดยเฉพาะเรื่องข้อที่ประกอบการที่อ้างว่าได้ส่งเหล็กอะไรต่างๆหรือเศษเหล็กเข้าออกไปนอกต่างประเทศเนี่ยไม่มีการส่งออกนะครับฉะนั้นกรณีแบบนี้ก็ไม่เข้าเงื่อนไขที่จะรับการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มครับ
โดยกลไกที่ปปช.ดำเนินการควบคู่กับการดำเนินคดีอาญาแล้วยังมีการชี้มูลความผิดฐานร่ำรวยผิดปกติซึ่งจะทำให้มีการติดตามยึดทรัพย์ของผู้กระทำความผิดให้ตกเป็นของแผ่นดินแม้จะพยายามแปรสภาพยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินทำให้การติดตามยากขึ้นแต่ปปช.ก็ยังสามารถยึดคืนจากผู้กระทำความผิดได้
ในส่วนของคดีร่ำรวยผิดปกติเองนะครับศาลก็ได้มีคำพิพากษานะครับให้ทองคำแท่งซึ่งมีมูลค่าประมาณ600ล้านสำหรับของที่เฉพาะของอธิบดีกรมสรรพากรนะครับตกเป็นของแผ่นดินนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่เป็นกรณีศึกษาครับว่าในการดำเนินคดีเนี่ยเราบางครั้งเองเราต้องมองว่ารัฐคือเป็นผู้เสียหายฉะนั้นเราจะต้องติดตามความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรัฐเนี่ยคืนมาเพื่อคืนให้แก่รัฐนะครับตรงนี้ก็สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากที่ศาลจะมีคำพิพากษาให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับชดใช้ ความเสียหายให้แก่รัฐเป็นเงิน 3,000 กว่าล้านแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องติดตามทรัพย์สินที่ได้มาจากการเราต้องถือว่าอันนี้ได้มาจากการกระทำความผิดด้วยนะครับแล้วดำเนินคดีฐานร่ำรวยผิดปกติด้วย
ความพยายามปราบปรามการทุจริตสินบนของปปช.ทั้งการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อควบคุมการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปตามกรอบหลักเกณฑ์และข้อเท็จจริงแล้ว ในฝากฝั่งของภาคเอกชนซึ่งมักตกเป็นผู้ให้สินบนยังเป็นอีกตัวละครสำคัญที่ต้องงดเสนอให้สินบนผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งจะกลายเป็นการจูงใจให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิด